ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเป็นนักดนตรีแล้ววันหนึ่งคุณไม่ได้ยินเสียงอีกต่อไป คุณจะยังเชื่อไหมว่าคุณจะสร้างบทเพลงได้ สำหรับหลายคนนั่นคือจุดจบ แต่สำหรับเบโธเฟนมันคือจุดเริ่มต้นของเสียงดนตรีจากหัวใจ ลุดวิก ฟาน เบโธเฟน เกิดในปี 1770 ที่เยอรมนี เขาคืออัจฉริยะทางดนตรีตั้งแต่วัยเด็ก เขาเริ่มเล่นเปียโนตั้งแต่อายุ 5 ขวบ และแต่งเพลงตั้งแต่อายุ 12 ปี แต่เมื่อเขาโตขึ้น เขากลับเผชิญกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับนักดนตรี เขาเริ่มหูหนวกตอนอายุเพียง 28 ปี ในช่วงแรกเขาพยายามปกปิด เพราะกลัวจะสูญเสียอาชีพและความฝัน แต่เมื่อความเงียบเข้าครอบงำ เขาเริ่มได้ยินเสียงเพียงในหัวของตัวเอง แทนที่จะยอมแพ้ เขากลับแต่งเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ซิมโฟนีหมายเลข 9 หรือ Ode to Joy บทเพลงแห่งความสุขและความหวัง เพลงนี้ถูกแต่งขึ้นตอนที่เขาแทบไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว แต่เมื่อวงออเคสตราเล่นจนจบ เขาหันหลังให้ผู้ชมเพราะไม่ได้ยินเสียงปรบมือ จนต้องมีคนหันตัวเขากลับไป เพื่อให้เห็นว่าผู้คนทั้งโรงละครยืนขึ้นปรบมือน้ำตาไหล เพื่อยกย่องชายผู้ไม่ได้ยินเสียงดนตรี แต่สร้างเสียงให้โลกฟังตลอดกาล เรื่องราวของบีโธเฟนบอกเราว่า ข้อจำกัดทางร่างกายไม่อาจปิดกั้นเสียงแห่งจิตวิญญาณได้ บางครั้งเราต้องสูญเสียบางอย่าง เพื่อค้นพบพลังที่แท้จริงในตัวเอง และคุณล่ะ ในวันที่โลกเงียบและไม่มีใครเชื่อในเสียงของคุณ คุณจะยอมเงียบหรือสร้างเสียงชีวิตของคุณให้โลกได้ยิน ถ้าเรื่องราวของเบโธเฟนให้แรงบันดาลใจคุณ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อฟังเรื่องที่ปลุกพลังในตัวคุณจากบังสันเล่าเรื่อง เพราะบางครั้งเสียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คือเสียงของคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับ